ครับ วิธีวิเคราะห์นะครับ รถยนต์ในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับของ โตโยต้า เราจะกดนะครับในส่วนของตำแหน่งนะครับอากาศหมุนวนแล้วก็ออโต้พร้อมกันค้างไว้นะครับแล้วก็ กดในส่วนของปุ่ม สตาร์ทนะครับเพื่อให้เปิดเป็นลักษณะตำแหน่ง on ของสวิตช์กุญแจนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เมื่อกดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับให้ทำการปล่อยนะครับ ให้ทำการปล่อยนะครับ ในส่วนของชุด ตัวนี้ก็จะขึ้นรหัสนะครับสอง หนึ่ง สอง สี่ นะครับสอง หนึ่งและสอง สี่ขึ้นมา ดังนั้นเมื่อเรารู้ทราบรหัสสอง หนึ่งและสอง สี่แล้วนะครับก็ ทำการตรวจซ่อมตามจุดที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูความหมายของว่า แล้วเราไปดูความหมายของ รหัสสอง หนึ่งและสอง สี่นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ทราบรหัสแล้วนะครับเราอยากหยุดให้การวิเคราะห์นะครับเราอยากหยุดการวิเคราะห์ของรหัสเหล่านี้แล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจนะครับก็กดซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็จะหยุดทำงานนะครับ โอเคครับไปดูในส่วนของการวิเคราะห์ด้วยเครื่องมืออีกทีหนึ่งครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ